เรียกว่าได้ความชัดเจนแล้วนะคะ กับคดีดราม่าระดับโลกที่มีการไต่สวนในชั้นศาลอย่างเข้มข้นดุเดือดมาเป็นเวลานานถึง 6 สัปดาห์ ในที่สุดศาลรัฐเวอร์จิเนียพิพากษาให้จอห์นนี่ เดปป์เป็นผู้ชนะคดีฟ้องร้องแอมเบอร์ เฮิร์ดหมิ่นประมาทจากการเขียนบทความในหนังสือพิมพ์และเว็บไซต์ของวอชิงตันโพสต์ว่าถูกเดปป์ทำร้ายร่างกาย ซึ่งงานนี้นะคะเดปป์ได้รับเงินชดเชยค่าเสียหายอยู่ที่ 10 ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 340 ล้านบาท รวมกับเงินลงโทษจำเลยอีก 5 ล้านดอลลาร์ หรือ 170 ล้านบาท และจะดีจากคดีดังกล่าวนี้นะคะทำให้ก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆมาว่าแอมเบอร์ เฮิร์ดอาจถูกตัดออกจากหนังอควาแมน 2 ไม่เหลือสักนาที หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งค่ายผู้สร้างพยายามตัดบทของเธอให้เหลือเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้น ล่าสุดมีการยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ จากโปรดิวเซอร์ ก็ได้อัพ IG Story แจ้งว่าฉากของเอมเบอร์ในหนัง Aquaman 2 จะถูกตัดออกทั้งหมด